อ่าผิดจุดผมเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานวันนี้นะครับเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสวรรคต นะครับของพระขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี วญาติ และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าวญาติ
การจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจสุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบที่ในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวัน
เราทำความดีด้วยหัวใจ อึก นะครับชุมนะครับทางด้านทิศเหนือและส่วนหนึ่งนะครับลงจากทางลงด้านข้างนะครับจะลงไปทางทิศใต้แบ่งเป็นสองส่วน ขอขอบคุณนะครับ ท่าน นายก
พี่โก้นี่เดินนำนายตลอดนะเรา
ว่าท่านจะมีอยู่
ถ่ายรูป ถ่ายรูป โอ้โห
เดินขยะมาพี่ผม
ให้ตามมันลง
ระเบียบดูแล้ว